เป็นธรรมดาครับก็ชมคอนเสิร์ตไปด้วยพูดคุยไปด้วยนะครับถ่ายรูปไปด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พอเริ่มดึกๆแล้วจะเริ่มมีอะไรแปลกๆมาให้ดูเยอะ
ครับผมไม่ต้องกลัวครับวันนี้เราเล่นอยู่ใกล้มูลนิธิครับ
ครับผมโอ้ปลอดภัยเลยฮะ
มาเก็บไปเลยครับคนเมื่อกี้
โอเค ขอบคุณครับ ไปไหนแล้วไม่รู้ ชอบโผล่มาตอนกลางคืน
จริงๆเราต้องถามว่า
ขอบคุณครับ
เห็นเหมือนที่เราเห็นทุกคนไหมครับ
ขอบคุณครับนะ เห็นนะเห็นทุกคนเห็นนะ
เห็นนะไม่ใช่ไรอันกับผมเห็นอยู่แค่สองคนนะ
ขอบคุณครับ ลูกพี่ใหญ่มาหาครับ
ไหนครับ
นี่ลูกสาว
โอ้ยถ้าเป็นลูกสาวผมต้องเต้นสาวบางโพได้
เต้นได้ไหมลูก
เต้นสาวบางโพได้ไหมลูก
เต้นได้ไหมครับ เต้นไม่ได้ไม่ใช่ละไม่ใช่ละโอเคงั้นจบข่าวเต้นไม่ได้จบข่าว
ไม่ใช่ลูกผมไม่ใช่ละ ใช่ ไปต่อไม่ได้ด้วยเราอะ
ใช่ เราตัดเลยเราตัดเลย
ใช่ใช่ ไปเรื่อยๆนะครับฟังเพลงนะครับแล้วก็อยากสนุกสนุกให้เต็มที่เก็บเกี่ยวบรรยากาศกันไว้นะครับเพราะว่านะครับนานทีปีหนนะครับจะได้มาร่วมชมคอนเสิร์ตกันมากๆแบบนี้นะครับนี่คือไรอัลกาจบัณฑิตครับ
ครับผมโอ้ยพูดถึงว่าคนคุณพี่เสื้อเหลืองเมื่อกี้นี่คู่แข่ง
อย่าไป
พี่ใหญ่ได้เลยนะวันนั้นที่แต่งตัว
อ๋อนี่
ขอบคุณครับ
อย่าไปพูดอย่าพูดดังดิเดี๋ยวเขามาอีก
ฮะ เขามาแน่
เขาออกไปจากต้นไม้แล้วตรงนั้น
ไหนอยู่ไหน
นั่นไง
โอเคโอเคกำลังเติมอยู่กำลังเติมอยู่ขอบคุณครับเอามาร้องเพลงเผื่อเขาจะมาอีกรอบนึง ให้เราได้ยนโฉมเขาอีกทีขอบคุณครับ
เพื่อความงามและความสะใจของพวกเรา
มาเลยครับอาจารย์ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ มา พยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิพยับพยับพยับมาแล้วเข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ หากว่าคุณรักฝากดวงใจมองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอสิใกล้เข้ามาอ่ะติดเข้ามาสิถ้าจะได้รักสาวต้องก้าวไว้ลูกกระท้อนนะถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุบรับทานหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมือขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ มาก็น่าลุ้นหุ่นก็เจ๋งแจ๋วเชื่องดังแมวง่วงนอนในกุฏิให้คนมือแปรขูดมะพร้าวนิดบีบกะทิเมื่อไรจะได้มัน ก็รักเขาเฝ้าแต่มองตาหากตั้งว่าสองว่าโทยังขาสั่นเกิดมาเป็นชายหาบ่อายกันอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดงขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ ขายของด้วยขายของด้วยอย่าเพิ่งเต้นขายของก่อน